สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Blue Archive นะครับ ในคลิปนี้จะพาไปลงสอบโจมตีขั้นที่ 4 นะครับ ทั้ง 3 ทีม โดยที่รอบนี้จะเป็นรอบที่ถ้ามันนับโดยรวมมันจะคือ ครั้งที่ 15 ใช่ไหมแต่ถ้านับเฉพาะ สอบโจมตีนี้มันเป็นครั้งที่ 5 หรือเปล่าอันนี้ผมจำไม่ค่อยได้แล้ว ขออภัยด้วยนะครับ มาดูกันนะ สอบโจมตีครั้งนี้นะครับ จะเป็น พื้นที่นะครับ จะเป็นกลางแจ้ง แล้วก็เกราะศัตรูจะเป็นเกราะแดงหรือเกราะเบานะครับ จะมีบัฟในส่วนของค่าพลังโจมตีที่เป็น ให้นักเรียนที่อยู่เกเฮนนานะครับ นักเรียนที่สังกัดเกเฮนนาจะโจมตีแรงขึ้น เพราะงั้นต้องหยิบตัวเกเฮนนามาใช้แน่นอนนะ แล้วก็น้อยคนมากความสามารถนะครับ ยิ่งตัวละครน้อยเนี่ยก็ยิ่งดีนะครับ HP สูงสุดและความเร็วในการฟื้นฟูคอร์สจะเปลี่ยนไปตามจำนวน ของนักเรียนในทีมนะครับ ยิ่งในทีมมีน้อยค่ายิ่งเพิ่มขึ้นนะก็คือยิ่งตัวละครในทีมน้อยก็ค่าคอร์สจะ เร่งได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ HP สูงสุดจะมากขึ้น ก็คือหยิบไปน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะจะมาลงกันเลยแล้วกันนะ มาดูทีมแรกที่ผมจะใช้นะครับ จะเป็นทีมนี้ ผมที่จริงถ้าให้ดีเนี่ย ถ้าเป็นเซรีนาจะดีกว่า แต่พอดีผมเอาเซรีนาไปใช้กับทีม อะไรวะ ทีมนี้ดิ แล้วทำไมช่องมันโบอะ ผมเอาเซรีนามาใช้กับทีมที่2นะครับ อ๋อใช่เพราะว่าผม test อยู่ ผมพยายาม test อยู่นะ เนื่องจากทีมที่2ผมใช้คอร์สค่อนข้างเยอะ แล้วก็ ถ้าเอาเซรีนามาไว้ทีมหนึ่งทีม2จะ run คอร์สไม่ทันนะมาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ แรก ดีสุดคือฮินะซัมเมอร์นะครับ ดีที่สุดแล้วที่ทำ damage ได้
総員遅れないよ。行こう。
มาถึงผมก็รอ ฮิวหุ่นก่อนนะ อย่าลืมนะครับฮิวหุ่นให้เรียบร้อย
これで痛みがなくなるはず。
ก็ยิงนะครับ
多分。逃がさない。準備完了。
อันนี้มันจะค่อนข้างพอดีนะเท่าที่ผมลองนะครับ
治療を開始し逃がさない。準備完了。
ก็
逃がさない。
ไม่ต้องเอาตัวแท้งมานะ
準備完了。
คอร์สรันค่อนข้างจะพอดีนะครับ
治療を開始します。
เด้งอีกทีหนึ่ง ยิง
トレーニングとはいえ、容赦はしない。
い。準備か逃がさない。
จบแล้วรอบแรกนะครับทีมที่1ไปดูแต้มกันหน่อยนะ
これくらい大したことじゃない。
ได้ 81,000 นะครับผมไม่เคยทำได้สูงขนาดนี้นะ
とか、そんなにこっち見ないで。
<laughs> ไม่ว่าจะสอบครั้งไหนไม่เคยได้เยอะขนาดนี้ มา ทีมที่2นะครับ ก็ ผมใช้ฮารุนะปีใหม่นะแต่ถ้าไม่มีไปใช้ฮีนะตัวร่างปกติก็ได้แต่ต้องมีตัวลดค่าคอสตัวนะครับ
美食の道を邪魔ってするのですから。
มาถึงผม
それ相応の罰を受ける覚悟が
รอฮิวก่อนเลย ไม่หุ่นครับ
具合の悪い方から
終わりなのです。
ก็ลดคอส
順番に給食部の特製おせちです。
จากนั้นยิงนะครับเปิด
感謝いたします。食べ物に敬意を払いなさい。
ฮีนะก็ ไม่ใช่ฮารุนะจะเล่นง่ายหน่อย
大事に使ってくださいね。おかわりならたくさんありますよ。
กว้าง ไม่ต้องเล็งด้วยแล้วก็กว้างด้วยนะครับ
感謝いたしますわ。
ระยะ skill
食への冒涜です。
ผมลดค่าคอร์สรอไว้เลย
真心いっぱいですよ。痛いの痛いの。
感謝いたしますわ。
อันนี้ฮิวนะครับ
補給品を受け取ってください。
食べ物に敬意を払いなさい。
ยิง
給食部の特製おせちです。
ลดค่าคอร์สแล้วก็ยิง
食への冒涜ですわ。
มีหมดเหลือตาย
給食部の特製おせちです。
感謝いたし、食への冒涜ですわ。
ที่2จบไปนะครับ
今年もどのような美食が
ได้เท่าไหร่เอ่ย
私たちを待っているのでしょう。
80,000 นิด โอเค มาดูทีมที่3นะครับ ทีมที่3นี่ต้องยืมเพื่อนแหละนะ ก็แนะนำให้ยืมเป็นฮีนะ ซัมเมอร์นะครับชุดว่ายน้ำนั่นแหละ ยืมมาเลย
戦闘ね、
แล้วก็มันจะมีเงื่อนไขว่าถ้าคุณยืมเพื่อนมา
了解。
เป็นตำแหน่ง striker เนี่ยคุณต้องเอา striker ของตัวเองลงด้วยอย่างน้อย1ตัวนะครับนั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมผมเอาโคฮารุมาวางไว้ตรงนี้ ซึ่งจริงๆถ้าคุณมีโคโคนะเนี่ยก็ดีกว่า เพราะโคโคนะใช้คอร์สน้อยมากนะครับ รันได้เร็วกว่าแต่ผมไม่มีนะครับ
さあ、行くわよ。
อันนี้รอบแรกรอโคฮารุโยนฮิว
待ってて。
เองนะครับไม่ต้องใช้ skill เราก็ยิงได้เลย
逃がさない。準備完了。
รอบที่2นะครับ
そこ。
เราโยน A ไปก่อนแล้วก็รอโคฮารุโยนอีกทีนึง
私のじゃないからお返しないで。
หวังรอก็ยิงไปก่อนได้
そろそろ諦めたら。準備完了。トレーニングとはいえ、容赦はしない。準備完了。
รอบที่3เนี่ยโคอารุจะปาไปก่อนแหละ
そこ。
รอบที่เนี่ย ปาแล้วแล้วเราก็ฮิวซ้ำอีกที
私のじゃないから誤解しないで。
เพื่อให้เลือดฝุ่นมันเยอะแล้ว debuff มันจะได้เยอะขึ้น
逃がさない。
เราก็ซัดได้เลย
準備完了。逃がさない。私のじゃないから
ปาซ้ำไปก่อน
誤解しないで。そこ。
เดินขึ้นมาหน่อยลูก
トレーニングとはいえ容赦はしない。
เดินมันปกติแล้วอะที่ผมลองก่อนนะเนี่ยมันไอ้นี่นะระยะมันถึง บางทีมันก็จะมีอย่างเงี้ยคือเกมมัน
作戦成功。その、
เดิน
あんまりじっと見ないでほしい。
เขาเรียกแหละตำแหน่งมันเพี้ยนในบางที ก็เกิดขึ้นได้แต่ก็ไม่เป็นไรผมเอาเท่านี้แหละ ครับ ครั้งนี้นะครับจริงก็เยอะกว่าทุกครั้งที่เคยทำแล้วนะ ได้241,000นะครับ ก็ มาเล่นให้ดูเท่านี้แหละขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับสวัสดีทุกคนครับ